จำได้ไหมว่าคลิปที่แล้วที่ผมนั้นได้เล่นเกมปลาปริญญาไล่กินคนบนชายหาด ซึ่งบอกเลยว่าเสียงตอบรับเกมนั้นคือดีมากๆ วันนี้มันเลยทำให้ผมนั้นย้อนกลับไปอดีต กับเกมในตำนานที่หลายคนจะต้องเคยเล่นอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็คือ
Feeding Frenzy เอ๊ะ มันเก่าเกินไปไหมวะเนี่ย ซึ่งเป็นเกมปลาสุดคลาสสิกที่เก่าจนสนิมเกาะ เก่าจนแบบ สมัยกูดีดลูกแก้วอ่ะท่านผู้ชม โอเค แต่ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่า เอาละครับเริ่มจากตอนแรกนะครับนะเราก็จะเป็นปลาโง่ๆนะครับ เป็นปลาการ์ตูนที่เราต้องวิ่งหนีปลาใหญ่นะฮะเพื่อที่จะกินปลาเล็กเพื่อทำให้เราตัวโต นี่กูโดนแดกแหละกูยังไม่ทำอะไรเลยกูโดนแดกแหละ อย่าให้กูตัวโตนะอย่าให้กูตัวโตได้ปลาใหญ่กูแดกมึงเนี่ย เอาละตอนนี้กูแดกมึงได้แล้วไหมคุณซินทโดดิงับงับ <laughs> ไอ้พวกปลาใหญ่แล้วตอนนี้ฉันก็ใหญ่ที่สุดพอที่จะกินไอ้พวกปลาใหญ่ที่สุดของในปะการังนี้แล้วนะฮะนี่กินกิน <laughs> ฉันคือผู้ที่มีอำนาจที่สุดในทะเลนี่ กินเรียบร้อยอ้าวจบแล้วเลยแล้วต่อมามาด่านที่5ฉันก็ได้เจอปลาใหญ่ใหญ่กว่าปลาที่ฉันเคยกินมาซะอีกนั่นก็คือปลาหมอหรือเปล่าวะน่ะเฮ้ยพี่ครับพี่ทำไมพี่ตัวใหญ่จังพี่แดกกู เอาละพี่ แค้นดีต้องมีชำระกูเก็บกดแดกแม่มเลยเก็บกดเก็บกดใหญ่แล้วห้าวอ่ะมาให้กูเป็นคนแดกดูนี่จะเป็นยังไงไอ้พวกนี้โอ้นางเงือกพระเจ้านางเงือกนางเงือกครับนางเงือกเกมนี้แม่งมีนางเงือกด้วยเหรอกูจำไม่ได้เลยนะเนี่ยนางเงือกผมเห็นนางเงือกครับท่านผู้ชมผมเห็นนางเงือก แล้วต่อมาตอนนี้ฉันอยู่ไหนโอ้ฉันอยู่ใกล้ชายฝั่งของพวกมนุษย์แฮะเราสามารถกระโดดบินกินแมงปอได้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเป็นปลาการ์ตูนที่ล่าเหยื่อนะครับนะ <laughs> โอ้กูจะหลบยังไงอะตะเกียโอ้โถเอ้ย ว่าแต่เฮ้ยอันนั้นคืออะไรโอ้ dragon fish หรือเปล่าวะน่ะเฮ้ยปลาอะไรวะปลาอะไรอะตามไปดูดิเอาละท่านผู้ชมต่อมาเรามี skill ใหม่ว่ะด่าน 9 Queen Fish นะครับนะซึ่งเราสามารถทำอะไรโอ้ดูดเหรอโอ้โหแม่งดูดปลาได้ด้วยโคตรเจ๋งเลยปลาดูดปลาท่านผู้ชมเคยเห็นไหมล่ะเฮ้ยเอามาดูดหน่อยบักวัด อุ้ยมันดูดปลาตัวใหญ่ได้ด้วยแต่มันกินไม่ได้ประเด็นแล้วต่อมาท่านผู้ชมครับคราวนี้เราจะมีปลาใหญ่ที่มันใหญ่จริงๆนะครับนั่นก็คือไอ้ปลาดูปากมันดิเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
โอ้แกพูดถึงฉันเหรอ
กัดหางแม่งโอ้จ้ะมาดีมาดีกัดหางแม่ง กัดหาง
โอ้ยไอ้บ้านี่แก
ไปแล้วอ้าวกระจอกว่ะเจอปลาข่อยแม่งหนีซะงั้นเอาละครับท่านผู้ชมต่อมาเรามี item ใหม่ว่ะมันชื่อว่า Magic Mushroom นะครับมันจะทำให้ปลาที่อยู่ใกล้ที่ตัวใหญ่กว่าเรานะครับเล็กได้เลยดูดิโคตรเจ๋งพี่เป็นฉลามอะไรเนี่ยโอ้โหฉลามเขาเรียกว่าฉลามอะไรฉลามวัวหรือเปล่าใช่หรือเปล่านี่ตัวเล็กซะมึง <laughs> ตากูแดกมึงมั่ง <laughs> ไอ้พวกนี้มันจะได้เข้าใจว่าผู้ที่โดนล่านั้นมีความรู้สึกยังไงนะครับนะเอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราว่ายมาอย่างยาวนานนะครับมาถึงด่านที่ด่าน16นะครับได้ข่าวว่าแถวนี้นะฮะในหาดแถวนี้มันมีระเบิดด้วยดูดิซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นระเบิดที่มนุษย์นั้นวางเอาไว้เพื่อ ดักจับสัตว์ป่าพูดอะไรเนี่ยดักจับปลานะฮะแล้วต่อมารู้สึกว่าลางสังหรณ์แปลกๆว่าจะได้เจอปลาใหญ่โอ้โหมันว่ายผ่านไปแล้วดีนะมันไม่เห็นเราเอาละครับต่อมาเราได้เปลี่ยนตัวละครใหม่กลายเป็นปลา dragon fish นะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้เราเหมือนอยู่ในทะเลที่มันลึกขึ้นกว่าเดิมแล้วนะฮะเราโดนแมงกะพรุนช็อตได้ไหมนะครับลองดูดิเราจะ นั่นไงช็อตกูก็โดนแดกอีกรอบเอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับเข้าสู่โหมดทะเลมืดนะครับซึ่งตัวเรานะครับเป็นตัวเดียวที่สามารถส่องความสว่างให้กับตัวเราได้นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับนะเดี๋ยวผมจะดึงปลาใหญ่ให้มันไปกินไอ้นี่ดูนะครับดูซิจะเป็นยังไงดูนะดูนี่ท่านผู้ชมจะเอา ไอชิบหายเอาล่ะท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะครับปลาตัวนี้นะครับที่เรากำลังจะตามไปนะฮะมันเป็นเหมือนพันธุ์เดียวกันกับเราเลยว่ะที่มีแบบจะงอยเป็นไฟนะฮะต่อมามาสู่ทะเลอะไรวะเนี่ยทำไมทะเลมันเป็นสีเขียววะ มีหมึกด้วยดมดูดิ โอเคแสดงว่าเราเข้าไปในหมึกของไอ้เจ้าปลาหมึกพวกนี้ไม่ได้นะฮะเอ้ยไอ้พวกปลาหมึกมึงมานี่นี่มึงมาปล่อยตดเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจับตัวแกได้นะตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่แล้วนะครับนะปลาสีเขียวนะฮะเนื่องจากทะเลสีเขียวปลาก็ต้องสีเขียวด้วยโอ้ไอปลาปากใหญ่มาอีกแล้วกัดหางแม่งนี่กัดหางเป็นไงเราชอบใจไหมนี่กัดหางโอ้อะไรวะเอาจ้ะ กูไม่ได้เล่นเลยแล้วท่านผู้ชมครับต่อมามันมีระบบล่อปลาด้วยว่ะล่อด้วยเบ็ดนะครับดูพวกมันดิ
พวกเราไปแล้วพวกเราไปกินแล้วกินเบ็ด
ไอ้พวกโง่ไอ้โดนฉันหลอก <laughs> แล้วท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้าสู่ทะเลที่มันกว้างขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับนะก็บอกเลยว่าตอนผมตอนนี้เริ่มจากกลายเป็นปลาหมอเลยนะครับปลาใหญ่ที่สุดของก่อนหน้านี้ที่เราเล่นเลยก็ว่าได้ซึ่งตอนนี้นะครับปลาใหญ่ที่สุดของด่านนี้นะครับด่านที่30เนี่ยก็คือหน้าไอ้ปลาเข็มตัวนั้นนะฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับกัดตูดแม่งโอ้โหใครกัดตูดกูวะผมเปล่านะพี่ผมเปล่านะผมเด็กใหม่
อย่าให้รู้นะเว้ยว่าแกกัดตูดฉัน
อาจับนี่
โอ้มึงกัดตูดกูกูเห็นเลยโอ้จะฆ่าแกไอ้ปลาหมอมันนี่สีไปฉันชิมซะหน่อยดี
ไม่หรอกพี่ไปกินตัวด้านบนเถอะนะพี่นะ
เอาละไอ้พวกปลาเข็มถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้กรรมเพราะตอนนี้ฉันตัวใหญ่กว่าแกแล้ว
โอ้ยดูดเกือบดูดฉลามวัวนะครับนะมันใช่ฉลามวัวปะวะผมไม่มั่นใจอ่ะมันมีไหมฉลามวัวเฮ้ยอาม search ดิฉลามวัวมีจริงหรือเปล่า
เอาล่ะต่อมานะครับเข้าสู่ดินแดน shark แล้วเราก็เปลี่ยนตัวละครกลายเป็น
ฉลามแล้วว่ะนะครับอันนี้น่าจะเป็นฉลามธรรมดาโอ้มีปลาวาฬด้วยอันนี้คือวาฬอะไรวะปลาวาฬธรรมดาเหรอจะกินผมพี่เอาล่ะคราวนี้ถึงเวลาชำระแค้นเพราะก่อนหน้านี้ฉันเป็นลูกกระจอกมาโดยตลอดฉันกินปลาใหญ่แบบแกไม่เคยได้เดี๋ยวคราวนี้แหละกูจะแดกมึงกูจะแดกมึง โดนปลาวาฬแดกก่อน
พวกเราหนีเร็วไอ้ปลาข่อยที่มันเคยเป็นปลาหมอมาก่อนตอนนี้มันกลับมาแก้แค้นเราแล้ว
<laughs> <laughs> กูโดนไปกินอีกแล้วถ้าจะกินพวกแกให้หมดเว้ยไม่มีใครใหญ่กว่าพวกปลาฉลามอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับผมเป็นฉลามที่ใหญ่ที่สุดในท้องทะเลนี่คงไม่มีปลาตัวไหนนะครับใหญ่เท่าผมแล้วนะครับนะตอนนี้ในท้องทะเลนี่นะฮะความรู้สึกการเป็นเจ้าทะเลมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ฉันใหญ่สุดแล้วข้าคือกอดซิลล่า <laughs> ไม่ใช่นะงับงับงับกินให้หมดนะครับกินได้หมดทุกอย่างตอนนี้ยกเว้นไอ้แมงกะพรุนพวกนี้หนังเงือกหนังเงือกมาอีกแล้วกูกินหนังเงือกได้ไหมกินได้ไหมดูดหนังเงือกดิไม่ได้ทำไมกูกินหนังเงือกไม่ได้วะเอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับเราได้เจอโอ้นี่ไงปลาที่เราตามหามาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือปลาอะไรไม่รู้แอะแม่งแดกกูแล้วคือเราจะต้องสู้กับมันนะครับนะด้วยการกัดไอ้นี่แสงไฟมันนะครับนี่กัดแอะเอาละฉันจะล้มแกให้ได้เนื่องจากฉันตามแกมานานแล้วเรียบร้อยนะครับไปเลยเว้ยตัวเล็กเลยเว้ยวิ่งหนีเร็ว อะไรเนี่ย กูตามมึงมาตั้งนานต่อมาท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากลายมาเป็น dragon fish กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะทุกอย่างโคตรมืดเลยโอ้ทำไมมันมืดอย่างนี้เมื่ออยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะครับนะมันจะมืดมากนะครับท่านผู้ชมผมลองปล่อยให้มันมืดๆดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าสมมติหน้าจอแบบว่ามืดไปเลยแบบว่าปลาพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นเรานะครับนะมันอาจจะวิ่งเข้ามาหาปากเราก็ได้อ๋อมืดได้แค่นี้นะฮะโอเคโอ้ยอยากกินนางเงือกเว้ยทำไมกูกินไม่ได้วะ นางเงือกจ๋ากูกินหน่อยสิ เริ่มเบื่อแล้วเว้ยกูกลับมากลายเป็นปลาการ์ตูนอีกแล้วโอ้ยชีวิตทำไมกูต้องวนเวียนจากตอนแรกกูกลายเป็นฉลามแล้วนะกูเป็นฉลามแล้วนะทำไมกูต้องกลับมาเป็นปลาการ์ตูนโง่ๆที่โดนพวกปลาทูน่าแดกด้วยวะเนี่ยผมกลับมาเจอมันอีกแล้วไอ้ฉลามวัวที่ผมเรียกเนี่ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเร็วเข้ารีบทำคะแนนเวลาดีเหมาะเจาะที่จะทำคะแนนที่สุดเร็วเข้า ปลาใหญ่แม่งเยอะเกินโอ้มึงจะไม่ให้กูชนะเกมนี้หรือไงวะเนี่ยจะไปอีกขั้นแล้วเราจะกินทูน่าได้แล้วแข็งใจไว้ไอ้ข่อยฉันรู้ปลาการ์ตูนอย่างแกเนี่ยสามารถผ่านไปอีกขั้นได้เอาละกูกินทูน่าได้แล้วมึงเอ้ยกูกินทูน่าได้แล้วไอ้ฉลามวัวมึงลายต่อไปมึงลายต่อไปปกติดิผมแป๊บเดียวผมก็เฉิดฉายแล้วนะแต่นี่คือผมต้องโคตรระวังเลยอ่ะเพราะว่ามันมีปลาใหญ่เยอะมากเลยนะครับอ่ะและสุดท้ายนะครับผมก็กลับมาเป็นปลาการ์ตูนเหมือนเดิมว่ะทำไมกูต้องกลับมาเป็นปลาการ์ตูนด้วยวะก่อนหน้านี้ผมยังเฉิดฉายเป็นฉลามอยู่เลยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในท้องทะเลกว้างและประเด็นนะครับปลาการ์ตูนบ้าอะไรมันกินได้แต่แมลงวะ <laughs> มันบังคับให้ผมกินได้แค่แมลงอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมเราสามารถดูดกลางอากาศได้ไหมอุ้ยดูดได้ด้วยท่านผู้ชมครับมันจะมีไหมปลาการ์ตูนที่ตัวใหญ่เท่ากับเสาเข็มนะครับนะ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดปลายทางสุดท้ายแล้วนะครับนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันด่านที่60จะต้องมาเจอกับโอ้บักเดิมมานี่ดิว้าเป็นไงเราบักหำมาเจอกันนี่แน่อ่ะแม่งแดกกูคืนด่านสุดท้ายคือเราต้องสู้กับบอสสุดกากอย่างนั้นเหรอซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับนะไอหมอนี่ดูมันประเด็นก็คือนะครับด่านสุดท้ายก็คือมันมีปลาที่ทำให้เรามึนได้นะฮะไอปลาสีเขียวเนี่ยเราต้องระวัง กุ๊กกุ๊กกุ๊กเจอปลาการ์ตูนล่อหน่อยเป็นไงจ้าปลาการ์ตูนแม่งสู้กับปลากินเนื้อสุดอันตรายนะครับถ้ากูยังชนะเลยพวกมันนี่มากุ๊ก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 กูล่อมันเป็นไก่เลยตายซะมึงจบจบ กูจะได้เลิกเล่นเกมนี้สักทีเล่นมา2 ชั่วโมงแล้วนี่กินเข้าไปเลยจบฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็ชนะแกได้เนื่องจากฉันตามแกมาอย่างยาวนานก็จบไปเรื่อยๆแล้วครับกับเกมกินปลาในตำนานนะคะโอเคสำหรับนี้พอแค่นี้แหละบาย